มากลับกันต่อเลยนะครับ
Kuatan what?
ก่อกันได้งั้นหรือ
With at least two divisions of Conquerors.
ปรานานสองกองพล
They're on the move constantly to avoid detection.
มันเคลื่อนที่ตลอดเพื่อไม่ให้ถูกพบ ไม่ไกลนะราวๆสองร้อยกิโลเมตร
That's not far. Maybe two hundred kilometers. You know what to do.
แม่รู้ว่า ต้องทำยังไง
Yes, ma'am.
ได้ ค่ะคุณแม่
Good luck.
โชคดีเบส
Blade out.
เลิกกัน
You have new information
เจ้ามีข้อมูลใหม่งั้นหรือ
from Earthrealm?
จากเอิร์ธเลมใช่ไหม
Kano talked.
เทโน่
Gave us the details on Mileena's location.
บอกที่อยู่ของเบลิน่าให้เรา
She has the amulet, but she's got a lot of protection.
เธอมี เครื่องรางแต่มีการคุ้มกันแน่นหนา
We will strike immediately.
เราจะลงมือทันที
Perhaps a two-pronged approach.
บางทีเราโจมตีสองทาง กองทัพจะเข้า
Army will engage Mileena,
ต่อสู้กับ มิลีน่า เบี่ยงเบนความสนใจเธอ
distract her, while this one
ขณะที่ข้าเอา เครื่องราง
retrieves the amulet.
Not alone.
ไม่ได้ไปคนเดียวฉันจะไปช่วย
This one is coming with.
Stealth is of
ความลอบเร้นคือสิ่ง สำคัญ
Did you not hear me?
คุณไม่ได้ยินฉันหรือไง
You may assist in the main strike.
เจ้าช่วยปฏิบัติการโจมตีเป็นหลัก
D'Vorah,
ดิวล่า
we will grant their request,
เราจะทำตามคำขอของพวก
and I will finally be rid of Mileena.
เขา และข้า จัดการมิลีน่าให้สิ้นซาก ห้าปีที่แล้ว
This one understands your logic, but does not reach the same conclusion.
ฉันเข้าใจเหตุผลเจ้า แล้ว แต่ ไม่มีใครเห็นด้วยเช่นนั้น
Like others,
เช่นเดียวกับคน อื่น
this one is not pleased with Mileena as Khan,
ชายผู้นี้ไม่พอใจที่มีมิลีน่าเป็น คานำ
but it is not clear your plan will succeed.
ไม่มั่นใจเรื่องและปัญหาของเจ้าจะสำเร็จ
That is why I invited our Zaterran friend.
นั่นคือ เหตุผลที่ข้าเชิญเพื่อน ซาเธอร์แลนด์ของเรา
Listen
เริ่มมือ กันเถอะ
and join us.
ฉันรู้บางอย่างเรื่องมิลีน่าแล้ว
I know things
เธอจะล่มสลายด้วยความจริง
about Mileena. Her troubled rule will fall in the telling
และโคข้อความ จะได้ขึ้นปกครอง
and pave the way for Kotal.
What would you know that?
ข้า รู้ อะไรที่จะทำให้เรื่องมันถึงขั้น อ่า
Ah, there they are.
เจตูตันด้านะ
Three of your fellow counselors, whispering like handmaidens.
ที่ปรึกษาของคุณซุบซิบ กันเหมือนสาวรับใช้เลย ฉันจะรู้จริงๆว่าเรื่องอะไรกัน
About what, I wonder?
If only
หากเจ้า ยอมรับ
you would hear our counsel.
ฟัง
As war
ฉันเสนอให้เจรจากับเอิร์ธเรมก่อนที่
with Netherrealm looms,
สงครามกับเนเธอร์เรมจะปะทุลง
I have urged detente with Earthrealm.
And I've told you I would sooner die than treat with my father's murderers.
แล้วฉันเคยบอกคุณแล้วไง ฉันยอมตายดีกว่าเจรจากับไอ้พวกฆ่าพ่อฉันอีก
You refuse practical solutions
เจ้าปฏิเสธวิธีแก้ปัญหาเป็นที่เป็นไปได้
to credible threats. You endanger the realm.
ภัยคุกคามที่น่าเชื่อถือ คุณเป็น ภัยต่ออาณาจักรเอง
And sedition does not.
การกบฏไม่ใช่หรือ ไง
Speak your last,
พูดครั้งสุดท้าย
before I have
ก่อนที่คุณ
tongue.
จะตัดลิ้น เจ้า
You are not Shao Kahn's true heir.
คุณไม่ใช่ทายาทของ ชาวคานที่แท้จริง
She is a construct
เธอเป็นคนสร้างเกิดจากบ่อเนื้อของซาง
formed in Shang Tsung's flesh pit.
ซุงฉันเห็นแล้ว สิ่งที่ดีของแกคือบนบัลลังก์นี้
Besides,
จึงไร้ความ หมาย
best claim to the throne is moot.
How dare you!
แกกล้า ถามจริงนั้นได้อย่างไร
I succeed Shao Kahn by his decree!
ฉันคือผู้สืบทอดชาวคานโดยพระบัญชา
Succeed him you have,
คุณสืบทอดเขาแล้ว
but Outworld demands new leadership.
แต่อัลเบิร์ต ต้องการผู้นำคนใหม่
From you,
จากแกหรือ
Osh-Tekk fool.
ไอ้โง่โอเทค
Kill him!
ฆ่ามันซะ
This one serves Mileena no longer.
จะเลิกเป็นคนรับใช้แล้ว บิลิน่า
Ah! You will defend your empress!
คุณต้องรักษาจักรพรรดิไว้ให้ได้แล้วกัน ผู้สร้างของชาวคานมอดกัดแล้ว เราจะเลือกรับใช้ตามใจเรา เอี้ย D' Vorah แม่งผลักลงข้างล่างเลย โหดศาสตร์
Still, you follow
ยังตามมิลีน่าอยู่ด้วยไง
Shao Kahn
ชาวคาพิชิตอาณาจักรของฉัน
I owe him my loyalty.
ผู้พันจะจงรักภักดีต่อเขา
I honor.
และสนองเจตจำนงของเขาเอง อืม อ่ะ มึงไม่ต้องเสนอแล้วล่ะสันดาน นี่
Excruciating, yes?
เอายาไปกินไป ไปกินอีกที
One is pleased to end.
น็อกเลยรอบแรก มา
You will incubate my young.
โอ้แม่งโหดเกินเฮีย เฮียแม่งโหดจัดว่ะ ตัวนี้แม่งไม่เบาเลยนะ เอาหนอนไปกินไป เอากูจะเลี้ยงหนอน เลี้ยงอะไรก็ได้เดือนนั่นแหละที่กูเลี้ยงได้อะ มา อืม ถูกไหม ได้เวลาตายแล้วล่ะ ขวาซ้ายขวาวายโอเค ได้เวลาตายของมึงแล้ว ปารากะ เฟทาลิตี้
Baraka
ปารากะ
is dead.
ตายแล้ว
Your last ally has left.
พันธมิตร คนสุดท้ายของคุณถูกทิ้ง
Take her away.
พาเธอไป เราจะปกป้องผู้นำคนใหม่แห่งอัลเวิร์น
Then you serve Kotal Kahn.
กลับมาที่ฉากปัจจุบัน เกาะควอนดัน
There.
นั่นไง ไอ้คนทรยศดีกว่า
Here to surrender, you traitor?
มาที่นี่เพื่อยอมจำนนหรือ ไงไอ้คนกบฏ
You speak of treason. This one knows you desire the throne.
คุณพูดเรื่องกบฏได้ยังไงฉันรู้ว่าคุณ หวังวาลัง
Why serve Mileena?
แล้วจะรับใช้วินีน่าทำไม ฉันแนะนำเธอเรื่องขโมยเครื่องรางเป็นแผนฉลาดทุกครั้งที่เธอใช้เธอฆ่าชีวิตเธอทีละน้อย
Stealing
As both sides diminish, you fill the void.
เมื่อศัตรูทั้งคู่อ่อนแอ ลง ฉันจะได้ขึ้นแท่น
Exactly my plan.
นั่นแหละแต่ที่ฉันวางไว้
A shame you will not see its fruition.
น่าเสียดายแกไม่มีวันได้เห็นเป็นแผนจริง ไม่ต้องเสียดาย กูเห็นหมดแล้ว เอายังไงมึงก็โดนเพราะคัน โดนประหารชีวิตอยู่ดีอ่ะ
Incubate my young.
โอ้ อะไรอะไร มึงจะสาดไฟฟ้าทำไมฮะมึงเป็นเรเดนเหรอ
This one is pleased to end you.
มา เอาน้ำคำไปกินไหม น้ำคำจากธรรมชาติรู้จักเปล่า นี่ จุกกำแพงสักหน่อยมา เออกระตุกกระตุก โอเค
Your schemes end here.
แผนชั่ว ของแก จบลงที่นี่ นับบัดนี้ แล้วมาฟังเคซี่
Leaving without your friend, D'Vorah?
จะทิ้ง เพื่อนคุณไว้งั้นหรือ เดวล่า
Your people believe we avoided your island out of respect for your solitary nature.
คนของคุณ เชื่อว่าเราหลีกเลี่ยงเกาะ นี้ เพื่อเคารพธรรมชาติโดด เดี่ยวของคุณ
We just didn't like you.
เราไม่ชอบคุณเท่านั้นเอง
The Khatin do prefer solitude,
ชาวโคตินชอบความสันโดษ
which I will achieve momentarily.
ฉันจะได้อยู่ลำพังในไม่ช้า เนี่ย ไปโดนอีก แม่งตีลังกาโคตรเก่งเลย ไอตัวนี้ เก่งมากๆ ยิ่งกว่าจิมนาสติก
This one mocks you. This one is pleased to end you.
นี่ จบ ง่ายๆเอง
Now two
ตอนนี้ชาวอิเรเนียนสองคนต้องตาย
I know you said you weren't friends,
ฉันรู้ว่าคุณไม่ใช่เพื่อนกัน
but you're not killing me.
แต่ฉันไม่ให้คุณฆ่าเขา
Head's fine, by the way.
หัวหน้าฉันสบายดี บอกไว้ก่อน
Very well. Let us go.
ตกลงไปกันเถอะ
Step aside.
หลีกไป ไม่รู้ว่าเครื่องรางอยู่ในนี้หรือเปล่านะ ถ้าไม่อยู่ในนี้แสดงว่ามิลิน่าเอาคุณเอาไป
That rather disturbing.
นั่นมันน่าขนลุกจริงๆ ดีโวล่า
This one knew
ฉันรู้ว่าคุณไม่ทิ้งเครื่องราง
from the amulet.
นั่นไว้ใกล้ตัว
Throne.
คุณชิงบัลลังก์ฉันไป ตอนนี้คุณจะคิดขโมยของฉัน ใช้ทุนคุณมาอีกหรือไง
Who are you to say?
ไม่มีสิ่งใดที่ถูกสร้างมาเพื่อคุณ คุณเป็นใครมามาตัดสิน และจะเอาบางอย่างของคุณมา ชีวิตของคุณ ที่จริงน่าจะแปล แปลแบบว่า แปลเป็นว่าชีวิตของข้าอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ไม่เป็นไร อือหือ มานี่มา โอ้โห วาร์ป วาร์ปมาจากไหนไม่รู้อะ
Feel my sting.
วาร์ปเก่งเหลือเกิน เดี๋ยวกูจะแจกวาร์ปมึงบ้าง
Is rewritten.
อ่า นี่ นี่มา โอ้ โอ้ไป อือหือ เชี่ย มา อีกนิดเดียวเธอใกล้ตายแล้วล่ะ นี่
This one will enjoy your death.
ฉันพรุ่งนี้จะดื่มด่ำกับความตายของคุณ
Enough of your prattle.
พอได้แล้ว ฟังฉันเสียเถอะ
Finish me,
ฉัน ได้ไปหาไปหาพ่อ
that I may join my father.
You do not deserve death
เจ้าไม่ สมควรตายด้วยน้ำมือ ของจักรพรรดิ
by an emperor's hand.
ข้าขอมอบเกียรตินั้น ให้แก่เสนาบดีคนแรกของข้า
Instead, I give the honor to my worthy first minister.
ได้เวลาตายแล้วล่ะ มิลีน่า มา เอาปากให้กูชิมดิ ชิมปากหน่อยเป็นไง หวีเชี่ย กินปากเลย เพื่อพลังจากหนอนไส้เดือน เยี่ยมมาก นี่แหละนะ ลงโทษของคนทรยศ ต่อกษัตริย์
The rebellion
หากท่านอนุญาต
is over.
เราจะได้ไปกับเอิร์ธเลม
Well, thanks for that.
เอ้ย การระเบิด
I know I'll never eat again.
ท่านอนุญาต เดี๋ยวไปกลับที่เอิร์ธ เลมแล้ว
With your leave, we're gonna head back to Earthrealm.
เครื่องราง กลับสู่คืน
Put the amulet back where it belongs.
ที่มันอยู่
The hell are you doing?
ทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย เอิร์ธเลมไว้ใจไม่ได้
Earthrealm cannot be trusted to protect the amulet.
ให้ปกป้องเครื่องราง มันจะตกอยู่กับข้า
It will remain with me.
The Reiko Accords
ตามข้อตกลงของ
The
require that
เค โล คุณจะต้อง
Accords no longer concern me,
เอาตกลงนี้ไม่เกี่ยว กับข้าอีกต่อไปเดี๋ยวเจ้ากลับมีประโยชน์
but you may prove useful when Raiden comes for this.
เมื่อไรเดนมาหาสิ่งนี้ อ้าว โตซะงั้น สุดท้ายอยู่ที่โคโคคาน โดยเคซี่
This one deceived.
กำลังเอาไปให้ไรเดน และหลอกลวงพวกมัน
The amulet is in Kotal Khan's possession.
เครื่องรางอยู่กับครอบครองของ โคคาน
You can retrieve it.
คุณเอามัน
He trusts no one else to transport it.
มาได้ใช่ไหม เขาไว้ใจไม่ได้ใครอื่นให้ให้ย้ายมัน
Keeping you close to the Outworld throne these many years
การให้เจ้า อยู่ใกล้บัลลังก์เอิร์ธเล มนั้น ก
has proven most fortuitous, D'Vorah.
ลายเป็นความโชคดี ไม่น้อยเลยนะ ดิวอร่า
They never suspected one of their own to be a disciple of our Lord.
มันไม่เคย สงสัยเลยห นึ่งในพวกมันคือ สาวกพระองค์ จอมมารของเรา
This one lives to serve Shinnok.
ข้า มีชีวิต เพื่อรับใช้ชินดอก
You have done well.
ยัตดีมาก จึงนำสิ่ง นี้
Now bring it to me.
มาให้ข้า
Without delay, Quan Chi.
โดยไม่ซักช้ากว่าที
Master.
อาจารย์
What news from Outworld?
ชินด็อก อยู่จะหยุด ใกล้พ้นแล้ว
Shinnok will soon be freed. We make for my fortress.
เรา ไปที่ป้อมปราการของข้าเดี๋ยวนี้
Is there a problem?
มีปัญหาไหม
Two problems.
สองปัญหา มีการแย่งชิงสมบัติระหว่างกลางทาง ลูกน้องโคคาโดนสั่งเก็บ ดิวาร่าได้ไปนะฮะ แล้วตัดมาตัดมาที่แจ็ค แจ็คแขนเหล็กนั่นเอง
Your wife told me I'd find you in here.
ภรรยา ของคุณบอกฉันจะได้พบคุณที่นี่
You and Vera have a nice chat?
คุณกับเวล่าคุยกันได้ดีไหม
Always.
แน่นอนอยู่แล้ว
Is that a national?
มันรักชาติเหรอ
I haven't seen one this...
ไม่เคยเห็นแบบนี้มานาน
You didn't come here to discuss farm implements.
แล้ว ไม่ใช่มาคุยเรื่องเครื่องมือฟาร์มใช่ไหม
All right.
เข้าเรื่องกันดีกว่า
I'll cut to the chase.
ฉันต้องการช่วยเหลือจากคุณ
I need your help.
My help?
ให้ผมช่วย เหรอ
I know. I don't have any
ฉันรู้ว่า
You
right to.
ไม่มีสิทธิ์จะ
knew what I wanted.
คุณรู้ว่าผมต้องการอะไร
Jackie volunteered.
แจ็คกี้ อาสาเอง
She came to me.
เธอมาเจอฉันเอง เฮ้ย
I know.
ผมรู้
Listen,
ฟังนะ ฉันเข้าใจ
I get why you didn't want Jackie joining S F.
ว่าทำไม คุณไม่อยากให้แจ็คกี้เข้าหน่วย
Why you retired.
เอส เอฟ ทำไมคุณวางมือ
I mean, if I had to live with memories of being one of Quan Chi's thugs,
ถ้าเป็น ฉัน ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันกับลูก น้องควันชีป่านนี้แดกลูกปืนไปแล้ว
I would have beaten a gun a long time ago.
Well, you know Vera.
ก็รู้จักเวลานี่นา
She never would have allowed that.
เธอไม่มีวันปล่อยให้เรื่องนี้ให้เรื่องนั้นเกิดขึ้น
So what is it you need help with?
และคุณอยากให้ช่วย อะไร
The Outworld refugees?
ผู้ลี้ภัยจากเอาเบิร์หรือเยอะกว่า นั้นเครื่องรางของชินนอก
Shinnok's amulet. Mileena has it.
ฟิลิน่าเอาไป
Damn.
บ้า นะ
And we've gotten word from Sareena that Quan Chi
และเรา ยังได้รับข่าวจาก
has resurfaced in the Netherrealm.
ซาลีน่า ควานชี ได้ปรากฏตัวอีกครั้ง ในเนเธอร์เรม
He shows his face after twenty-five years,
และโผล่หน้า มาหลังยี่สิบห้า ปี
just as Shinnok's amulet is in
พอดีว่า เครื่องรางของชินนอกเริ่มเคลื่อนไหว
That's not a coincidence.
นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
That's why I need you.
นั่นแหละเหตุผลที่ฉันต้องการ นาย
Your Quan Chi
นายคือผู้เชี่ยวชาญเรื่องควานชี
expertise. We wouldn't reactivate your commission.
เราไม่ให้คุณ รับตำแหน่งอีก
You'd be an observer.
นายจะเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์
Cage.
เอส
Jax.
แจ็ค
What is it?
มีอะไรแค่รู้ว่า
Just wanted to see if maybe...
You can help close the sale?
อาจจะ เราจะช่วยปิดดีลไหม
Yeah, because that worked out so well last time.
แน่นอน เพราะครั้งที่แล้วมัน work มาก เลยใช่ไหมล่ะ
Can't blame the guy for trying.
ก็แค่พยายามนะ อย่าโทษกันเลย
We need you, Jax.
เราต้องการนายนะ แจ็ค
Help me capture Quan Chi. None of us is safe if he gets near that amulet.
ช่วยฉัน จับควานชีหน่อย หาก เข้าใกล้เครื่องราง แล้วทุกคนจะไม่ปลอดภัย
So where's Jackie in all this?
แล้วแจ็คกี้อยู่ที่ไหนล่ะตอนนี้
Outworld,
เอ้ยเอา เวิร์น
with Cassie's team recovering the amulet.
อยู่ที่เคซี่ กำลังเอาเครื่องราง
She'll be fine.
เธอจะไม่เป็นอะไร
We expect to hear mission accomplished from them soon.
เราคาดว่าจะได้ยินคำว่าภารกิจสำเร็จจากพวกเขาในเร็วๆนี้ แล้วตัดไปที่คุก พวกเราสี่คนโดนขัง เกซี่ ปุงจิน แจ็ค กี้บิด
So what you guys think?
พวกนายคิดว่ายัง ไง
They gonna kill us?
มันจะฆ่าเราหรือ
Would have done it by now.
เปล่า ถ้ามันฆ่าเราจริง
Unless Kotal Khan's planning on having us as guests at the Colosseum.
ป่านนี้ทำไปแล้ว เว้นแต่โคคานจะตั้งใจให้เรากลายเป็นนักโทษในโคลอเซียมนั่นนะ
Well, if they don't kill us, my mother will.
ถ้ามัน ไม่ฆ่าเรา แม่ฉันคงทำไปแล้ว อย่างน้อยก็ฉัน แน่ๆ
Being a general's daughter?
เป็นลูกสาวนายพล
<sighs> You have no idea.
มันก็ลำบาก หน่อย นายไม่รู้อะไรเลย
I do.
รู้ ปู่ทวดฉันเคยเอาชนะชาง
My great whatever grandfather took down Shang Tsung,
ซุง ได้ช่วยโลกเอิร์ธ เลม
saved Earthrealm.
คิดว่าครอบครัว พูดถึงบ่อยแค่
How often do you think that comes up at family gatherings?
ไหน
That was six hundred years ago.
เรื่องนั้นมันผ่านไปแล้วมา หกร้อยปี
And yet,
แ ต่กลับรู้เหมือนเพิ่งเกิดเมื่อ
you'd think it happened yesterday.
วาน
No pressure there.
ไม่มีความกดเลย
I've trained all my life.
กดดันเลยนะ ได้ฝึกมาเกือบทั้งชีวิต
Fight my way out of
จะสู้ผ่าน ทุกอย่างได้
nearly anything.
แต่ก็รู้สึกเหมือน เคสแค่คนรอง
But I still feel like a second-rate cage.
At least you grew up with people expecting things from you.
อย่างน้อยก็โตมากับ คนที่คาดหวังในตัวคุณ
I thought you and your dad were best friends.
ตอนนี้เขาหายไปนานเลยนะ
Now, he was a no-show for a long time.
รู้ แบบเดียวกันเลย
I can relate.
การโต
What was that like growing up,
การโตมาดีพ่อ
having an ex-Revenant father?
เป็นอดีตเดวแนนเป็นยังไงบ้างอะ
No, I'm asking.
จิน เปล่า ฉันถามจริง
Couldn't have been easy.
มันไม่ง่ายเลยใช่ไหมล่ะ
He was just a bit
เขาแค่ปกป้องมากเกินไป
When I joined
ตอนนี้ฉันเข้า ทีม เอสเอฟ
Mister Cage insisted on being the one to tell my dad.
นายเคส ยืนยันว่า
He thought
จะบอกพ่อฉัน เองเขาคิดว่ามันจะง่ายกว่า
it would go smoother.
นี้
I'll never forget that day.
และจะไม่มีวันลืมได้เลย
My dad came home with a broken jaw.
พ่อของฉันได้กลับบ้านด้วยกำหัก เสียงอะไรวะ
I got this.
เอาล่ะฉันเข้าใจแล้ว
What exactly?
ไม่ได้กันแน่
Trust me.
เดี๋ยวฉันสิ เอาอะไรมาให้กูนี้เนี่ย ว่านะ ถ้าถือแบบถือกระเช้าแบบนี้แสดงว่าแขกซีเบียงแน่นอน
Away from the bars.
ถอยทางจากลูกกอง มีการสะกดจิตด้วยนะ ทาเกดะ จงรับ จงรับ นั่นแหละ เอากุญแจมา กูจะออกจากที่นี่
How'd you do that?
แล้วทำ แบบนี้นี่ไง
I overloaded his senses. It only works at short range.
ฉันทำให้ประสาทรับรู้สัมผัส
Being the son of a telepath has its perks.
มันใช้ได้แค่ ระยะ ใกล้เท่านั้น เป็นลูกพ่อ ใช้พลังจิต
I didn't used to think so.
ได้ มันมีข้อดีอยู่เหมือนกัน เมื่อก่อนฉันไม่ได้คิดแบบนั้นนะ จบแล้วนะครับสำหรับ chapter หกนะครับ งั้นเอาเป็นว่าขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ ติดตามรับชม Mortal Kombat Chapter เจ็ด สวัสดีครับ
D' Vorah wins. Fatality.